ต่างฝ่ายต่างอัดตัวกันครับ ไม่ยอมจริงฮะโอ้โหเอาไว้แล้วด้านคนลาวตีขึ้นมานะเป็น 4-5 ได้ครับผมเอาวะคนลาวเล่นโหดมันต้องแบบนี้ครับไม่ใช่พวกขี้ฟันฮะขี้แควอ่ะ ซุ่มขี้แควอ่ะ รบกวนเวลารับชมคลิปสักครู่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนซื้อขาย ID เกม Free Fire ผมขอแนะนำเพจโซนเกมสำหรับเพจนี้รับทั้ง ID เกม Free Fire และขาย ID เกม Free Fire ตั้งแต่ราคาหลักร้อยยันหลักแสนเพจจริงต้องมีรายการรีวิวมากกว่า 260 รายการ ผู้ติดตาม 40,875 คน คนถูกใจ 44,975 โปรดระวังเพจแอบอ้างเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 40,000 คนขึ้นไปเท่านั้นสำหรับใครสนใจลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผมปลอดภัยไม่เกรียนแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นการ 1-1 ระหว่างคนไทยกับคนลาวครับแต่คลิปนี้จะแตกต่างหน่อยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะให้คนลาวที่ทักมาเนี่ย 1-1 กับคนในแคนผมใช่ไหมครับแต่สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะให้คนลาวเนี่ย 1-1 กับคนไทยซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ครับซึ่งไม่ใช่คนในแคนผมนะฮะเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะคนที่ทักมาขอผม 1-1 กับคนในแคนผมเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมีแต่คนลาวก็จริงนะฮะแต่คนไทยก็มีเหมือนกันนะครับเพราะงั้นแล้วคลิปนี้เนี่ยผมจะให้น้องคนไทยที่ทักมาขอเล่นด้วยนะฮะมา 1-1 กับน้องคนลาวที่ทักมาขอสู้กับคนในแคนผมครับอันนี้ไม่ได้ต่อให้หรืออะไรนะแต่ว่าผมอยากให้น้องคนไทยเขามาเล่นบ้างนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมตอบแต่คนลาวเลยนะฮะโอเคก่อนที่เราจะไปดูน้องเขา 1-1 กันนะครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกสักเรื่องหนึ่งฮะสำหรับคนลาวอันนี้คือผมไม่ได้รวมนะครับผมไม่ได้เหมารวมนะฮะต้องบอกก่อนนะครับแต่สำหรับคนลาวที่ปากหมานะฮะในคลิปล่าสุดก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเก่งนักเก่งหนานะฮะยกตัวอย่างเช่นคอมเมนต์นี้ครับนี่คือคลิปล่าสุดของผมนะฮะแป๊บหนึ่งหาคอมเมนต์ก่อนนี่คือคอมเมนต์อันนี้คือคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ชื่อเพจนะฮะแล้วก็มันผมจำได้ว่าจะมีนี่คนนี้นะฮะเอาแต่ไกลแต่เด็กมาเล่นคนเก่งๆตึงๆกว่านี้มีเยอะเอาจริงนะไปคัดมาให้ดีกว่านี้นะฝีมือแค่นี้กูให้ 2v1 เลย ผมถามจริงว่าถ้ามีคนมาคอมเมนต์แบบเนี้ยน้องๆคนลาวที่มาเล่นน่ะน้องๆรู้สึกโอเคอะครับอันนี้คือคนลาวด้วยกันด่ากันเองนะเนี่ยเขาบอกว่า 2-1 เขาก็ไหวใช่ไหมผมก็เลยคอมเมนต์นะครับเนี่ยครับผมพิมพ์ผิดนี่หว่าเนี่ยมาครับเอา ID มาเลยและผมก็พิมพ์ว่าแต่ถ้าแพ้เนี่ยผมอัดคลิปประจานนะเร็วๆสิครับรออยู่เก่งจริงก็ทักมานะฮะผมรอเจอคนเก่งมานานแล้วผมทักไปตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ยังไม่มาตอบเลย เพราะงั้นแล้วถ้าคนลาวคนไหนนะฮะปากหมานะฮะด่าผมไม่เป็นไรหรอกแต่ด่าคนในประเทศตัวเองอะ มันต้องเป็นคนแบบไหนวะนะฮะผมบอกกันนะคนที่เขามาเล่นเนี่ยเขามั่นใจในฝีมือเขานะครับถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ก็ตามนะฮะพวกคุณเป็นคนประเทศเดียวกันพวกคุณไม่น่าเหยียดกันนะผมว่านะครับและถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งจริงนะฮะมาคอมเมนต์แบบเนี้ยเวลาผมตอบกลับอย่าหนีครับอย่างเงียบครับผมอยากเจอคนที่บอกว่าตัวเองเก่งเหมือนกันถ้าเอามาเล่นจริงๆเนี่ยไอ้คนพวกเนี้ยมันจะชนะหรือเปล่าวะหรือมันเก่งแค่ในคอมเมนต์นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเชิญน้องคนที่ทักมาขอเล่นดีกว่านะครับน้องคนลาวกับน้องคนไทยนะฮะ น้องคนไทยเชิญผมมาแล้วนะครับต่อไปก็เชิญคนลาวครับ น้องคนลาวคือคนนี้ มาแล้วนะครับไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โห ถูกคนปะวะเนี่ย ทำไมเป็นคนนี้วะ เมื่อกี้ผมเชิญชื่อหนึ่งไม่ใช่เหรอทำไมเข้ามาเป็นชื่อนี้วะ ผมเชิญชื่อหนึ่งนะทำไมเข้ามาเป็นกลายเป็นชื่อนี้วะแปลกๆฮะ
First blood.
เฮ้ยสวย เอาว่ะโหดว่ะกรมีแมวกรมีแมวนี่เป็นคนไทยนะฮะ โอ้ ยังไงฮะซูเปอร์ฮันเตอร์อันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้ตัวรู้จักไหม เขาเชิญอีกชื่อหนึ่งนะเขากดเชิญแค่คนเดียวแล้วคนนี้เข้ามาได้ไงวะงงวะหรือชื่อมันบั๊กวะ หรือว่าเป็นไอ้น้องคนลาวไอ้น้องคนลาวที่เข้า clan มาแล้วออก clan หรือเปล่าคนเนี้ย เดี๋ยวรอจบเกมก่อนแล้วกัน ดูน้อง อ้าวทิ้งกล่องอัพเกาะให้ด้วย โอ้โห
First blood.
แล้วโดนส่วนคืนครับโดนยิงหัวเหมือนกันฮะล่วงไปฮะชื่ออาจจะบั๊กนะฮะไอ้น้องคนนี้อาจจะเป็นคนลาวก็ได้อาจจะเป็นคนลาวที่เคยเข้าแคนมาแล้วออกแคนไปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ติดตามดูคนลาวหน่อยคนลาวยังไง โอ้โดนยิงโอ้ยน้องคนนี้มันคมหัวว่ะย้ำนะว่าเล่นในมือถือนะฮะสองคนนี้เล่นในมือถือนะฮะไม่มีใครเล่นในคอมนะฮะอุ้ยเดี๋ยวน้องมันคมหัวมากครับผม เฮ้ยใช้ได้ว่ะ โอ้โหแต่โดนยิงหัวคืนครับ
First blood.
ตัดภาพมาดูคนไทยหน่อยคนไทยตอนนี้โดนนำไป2แล้วนะครับ 2-1 แล้วฮะแล้วยังไงคะจะสามารถตีเสมอได้หรือเปล่า ลุย เอาไว้เองบอกว่าเองมั่นใจมากนะเองต้องโชว์พี่เห็นแล้วว่าเองเก่งแค่ไหน อุ้ยเข้าหัวโอ้โหน้องมันคมหัวมากครับหัวหายฮะ หมวกหายเลย บึ้ม หัวหน่อยหัวหน่อย หัวหน่อย หัวหน่อยเอ้ย หัวหน่อยคนไทยหัวหน่อยตัดภาพมาดูคนลาวหน่อยฮะ โอ้โห เอาไว้น้องคนนี้โหดไว้นี่ขนาดไม่ใช่คนในแคนผมนะเนี่ยสุดๆเลย โดนยิงหัวไปครับ บึ้มโอ้โห หัวแหกฮะเกือบตายครับโอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบร่วงไปแล้วนะฮะไอ้น้องคนไทยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงครับผม เอาไว้ เอาไว้ โอ้โห ไอ้กอน ไม่ธรรมดาแล้วโหดเกินไปแล้วกอนมีแมวฝีมือแม่งแบบใช้ได้จริงฮะเทพ เอาว่ะแล้วคนลาวเอาไงฮะคนลาวจะสามารถเอาคืนได้หรือเปล่า อ้าวจะ 3-0 ได้ไหมเอ้ยจะ 3-3 ได้ไหม 3-0 ได้เรา 3-3 หน่อย 3-3 หน่อย 3-3 หน่อยเร็ว โอ้ย หัวโยกไอตัวโยกครับตัวโยกฮะ เข้าหัวไปครับแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ โอ้โหเข้าหัวไป แม่หัวบินหัวบินหัวบินเลยจังหวะที่โดดมาอัดตัวไปเข้าหัวไป โอ้โหที่ผมตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าน้องมันไม่ใช่คนในแคนผมนะฮะ แล้วมันยิงอดีตแคนผมได้อะ คือไอ้น้องคนลาวคนเนี้ยที่เป็นอดีตแคนผมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือคนที่ล้มตั้มก๊อตได้นะเกมหนึ่งนะครับแล้วก็โดนตั้มก๊อตเอาคืนนะฮะคือชนะตั้มก๊อตนะถึงได้เข้าแคนนะแล้วน้องเขาก็ออกแคนนะไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับผมจำน้องเขาได้แล้วถ้าชนะคนที่สามารถโค่นตั้มก๊อตได้เนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วไอ้น้องคนเนี้ย อุ้ยไม่โดนหัวครับเดี๋ยวจะพันยาก่อนพันยาก่อนตัดภาพมาดูคนลาวหน่อย แหมให้โอกาสน้องพันยาหน่อยนะฮะ อุ้ยมันว่ะมันต้องอย่างนี้สิวะเกมต้องอย่างนี้ เหมือนคนเป็นงานกับคนเป็นงานเล่นด้วยกันนะตอนนี้นะครับแต่น้องกรแม่งดูแล้วมีแววผิวกว่าว่ะเฮ้ยต่อยทำไมอะต่อยไหมอะ ขอยาเหรอขอยาหรืออะไร ไม่มียา อ๋อขอยาขอยาอ๋อขอยา อุ้ยอุ้ยเข้าหัวหัวหายครับอุ้ยกรโดนยิงหัวฮะเอาล่ะคนลาวจะสวนคืนได้หรือไม่ คนลาวจะสวนคืนได้ไหม อุ้ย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  โอ้โหแล้วคนโอ้ยสังหารครับสังหารนะถือว่าไม่นับนะครับผมสังหารนะฮะยัง 4-2 อยู่นะครับถือว่าไม่นับนะฮะ นี่เป็นเกมที่ผมรอคอยมากครับถึงแม้ว่าตอนนี้คนไทยจะนำมา 4-2 นะฮะแต่2คนนี้เล่นเป็นงานมากนี่แหละคือแบบหนึ่งที่ผมต้องการนะฮะต้องการแบบนี้ถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมลุ้นมากครับดูเนี่ย เอาละเดี๋ยวตอนนี้เรามาลุ้นกับคนลาวนะว่าคนลาวจะสามารถเอาแต้มคืนมาเสมอได้หรือเปล่านะครับ ยิงโดนไอวอลฮะ เหมือนกับว่าจะกระยะพลาดไปนะครับ โอ้โหเข้าหัวไปครับโอ้โหหัวหายหัวหาย พันยาก่อนพันยาก่อน พันยาก่อนเลย ตัดภาพมาดูน้องคนลาวหน่อยอุ้ยหัวหายโอ้โห เชี่ยโอ้โห ไอ้กอนมาอยู่แคนพี่ มาอยู่แคนพี่น้อง โอ้โหมึงโหดขนาดนี้มึงเข้าแคนพี่เหอะเฮ้ยเอ็งเคยชนะถึงตั้มก๊อตนะเว้ย เอ็งจะแพ้กอนเหรอ เฮ้ย เคยชนะถึงตั้มก๊อตเชียวนา จะมาแพ้กอนง่ายๆอย่างเงี้ย พี่ว่าไม่ใช่แล้วมั้ง อุ้ยเข้าหัวไปฮะ41 damage เอาไว้ตัดภาพมาดูคนลาวหน่อยเอาช่วยคนลาวหน่อย เฮ้ยตั้งแต่ออกจากแคนที่ไปนี่ฝีมือตกเยอะนะเนี่ย อัดตัวไปโอ้โห เฮ้ยไม่พันยาเหรอ พันยาก่อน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  พันยาก่อนไหมพันยาก่อนไหมอีกก่อนโอ้โห เอาแล้วโดนยิงหัวครับ คนลาวยิงหัวคืนได้ครับกลายเป็น 3-5 ครับไม่ใช่ 4-5 นะมีเกมหนึ่งอัดตัวไม่นับนะฮะเราไม่นับอัดตัวนะครับเอาว่าตอนนี้ 3-5 แล้วครับ 3-5 แล้วเอาดิ ต่างฝ่ายต่างอัดตัวกันครับ ไม่ยอมจริงฮะโอ้โหเอาไว้แรงด้านคนลาวตีขึ้นมานะเป็น 4-5 ได้ครับผมเอาวะคนลาวเล่นโหดมันต้องแบบนี้ครับไม่ใช่พวกขี้ฟันฮะขี้แควอ่ะ ซุ่มขี้แควอ่ะ ไอพวกขี้แควอ่ะขี้แควที่แบบว่าได้แต่คอมเมนต์แบบกูโหดอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเราขอ USID นะฮะไม่กล้ามาครับผม นะฮะ อย่าขี้แควกันนะครับคนโหดจริงมันต้องแบบนี้เว้ยใครจะแพ้ใครจะชนะก็ช่างมันครับบอกเลยว่าฝีมือโหดมากพอๆกันเลยนะฮะ อุ้ยก่อนโดนยิงหัวครับ อุ้ยคนลาวคนนี้ฝีมือเพิ่มนะฮะฝีมือ up level แล้ว up level แล้ว รู้สึกว่าจะเปิดบังไคล่างสุดยอดแล้วฮะ เข้าหัวไป เข้าหัวไปเอาไม่พันยาไม่พันยาเหรอพันยาก่อนพันยาก่อนเอ้ย พันยาก่อนเลยนะฮะ อุ้ยไม่โดนหัวฮะ ตีเสมอเปล่าคนลาวตีเสมอเปล่าอุ้ยไม่โดนอุ้ย แล้วโอ้ เอาละเว้ยก่อนเอาคืนฮะเป็น 6-4 ครับคือตอนนี้ถ้านับเรื่องแต้มจริงๆอ่ะถ้าคนเราชนะนะฮะก็จะถือว่าเสมอครับแต่ดูก่อนถ้าเกิดว่าคนเราสามารถชนะอีกเกมนี้กับอีกเกมหนึ่งได้ก็ถือว่าชนะได้เหมือนกันครับ ไอตอนที่อัดตัวก็ถือว่าไม่นับแล้วกันนะฮะ มาดิเอาหน่อยน้อง เองจะชนะเปล่าอุ้ย เจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ เจ็บว่ะ โอ้ยไม่โดนหัวครับน้องมันย่อพอดีฮะ เอาเว้ยจะเป็นกรนะหรือว่าจะเป็นน้องคนลาวที่สามารถชนะได้นะครับผม เป็นใครกันแน่เดี๋ยว เขาทิ้งยาให้เขาทิ้งยาให้เขาทิ้งยาให้ไม่เอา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 เก็บเลยเก็บเลยเก็บคืนเลยไม่เอา อ๋อไม่เอาไม่เอาอ๋อโอเคไม่เอาไม่เอาโอเค น้ำใจนักกีฬาอีสปอร์ตจริงๆ เอาวะโอ้ยอัดตัวไปฮะ เจ็บครับเจ็บโอ้ยอัดตัวไปโอ้โหต่างฝ่ายต่างเจ็บ ยังไงแล้วมียาพันเนี่ยเหมือนยาพันจะไม่มีด้วยฮะ ซ่อมเกาะอย่างเดียวเลย ไม่แล้วแผนที่ของโอ้โหไอ้น้องกรแม่งสุดๆจริงๆฮะ ตบมือครับผม เฮ้ยมาอยู่แคนพี่เถอะ นะครับผมชนะคนลาวไปได้ด้วยสกอร์การคิวคือ 7-0 ฮะ 7-5 ครับผม ต้องอย่างนี้ ทำไมมันขึ้นเป็นชื่อในแคนเราวะ <laughs> ทั้งที่ตรงนี้มันชื่อว่า ฟิลนะฮะ ชื่อฟิล โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะคงมีเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าเนี่ยเราจะเอาใครมา1-1อีกเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะเพราะว่าผมต้องคัดคนนะฮะผมจะไม่คัดคนที่ดูกระโปงเกินไปและคนที่สักแต่อยากจะออกคลิปนะฮะถ้าอยากออกคลิปมันต้องมีฝีมือด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแม่งเฮ้ยแพ้ก็ช่างครับผมอยากออกคลิปไม่เอาฮะเสียดายคลิปนะครับผมถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยคนลาวโหดแบบนี้ผมยินดีต้อนรับเลยนะฮะแต่ถ้าจะมาออกคลิปแพ้ก็ช่างมันผมจะออกคลิป no โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ